สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Nangfah Ah นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวของเล่นคุณหมอกับทำอาหารนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ห้า หนึ่งสองสาม ไอ้ปวดท้องยังไงทำหมอดีกว่า
เอ๊ะเมื่อไหร่คนไข้จะมานะ อ้าว มาแล้วเหรอคะ
ใช่มันปวดท้องมากเลยค่ะ
ปวดท้องเหรอคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขอพิมพ์แป๊บนึงนะคะ
เนี่ยฉีดยาตัวนี้อ่ะ
โอเค ยังไม่ต้องฉีดยา
ฉีดยาอันฉีดยาสีชมพูเลยอ่ะแล้วเป็นสีแล้วเป็นสีชมพูค่ะ
โอเคค่ะ เออเป็น
ที่
ชื่อว่า ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อน้ำตาคุณค่ายค่ะ
ชื่อนับดาวคนไข้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวขอพิมพ์ประวัติ อ๋อ โอเคค่ะ ปวดท้องใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไปนอนก่อนนะคะ นอนตรงนั้นนะคะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวคุณหมอขอฟังหัวใจแป๊บนึงนะคะ อ่ะ เดี๋ยวคุณหมอขอฟังหัวใจแป๊บนึงนะคะ อ้าวทำไมหัวใจไม่เต้นอ่ะ อ๋อ ยังไม่ได้ใส่หู อ๋อลืมใส่หูค่ะ
อืม
ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ ขอใส่หูก่อนนะ โอเค ใส่หูแล้ว เอ้ย อย่าพึ่งสิ โอเค โอ้เต้นได้เหรอคะ เอ้ย โอเคค่ะ เดี๋ยวคุณหมอขอดูหูหน่อยค่ะ นั่งค่ะ นั่งนั่งนั่ง
ดูหูขี้
ไม่ใช่ ดูที่หู อ่าไหนขอดูหน่อยนะคะ ขอดูหน่อยนะ เอ๊ะไม่มี ไหนขอดูจมูกหน่อย
มีไฟ
โอเค
มีไฟหรือเปล่า
อ่ะ เดี๋ยวคุณหมอ คุณหมอขอดูปากหน่อยนะคะ อ้าปาก โอเค ไว้ อ่ะทุบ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  โอเค ไหนขอวัดไข้หน่อยค่ะ ไข้สูงไหม เฮ้ย เฮ้ย เสียงหัวใจใครเต้นอ่ะ
นั่งขาปะคุณหมอ
เออ คุณหมอนั่งทับเหรออึด โอ้ไข้สูงมากเลย ไข้สูงมากเลยตั้งเก้าสิบสามสิบเก้าองศาเนี่ย คุณหมอขอวัดความดันหน่อยนะคะ ขอนิ้วชี้ค่ะ ขอนิ้วนิ้วนิ้ว ใช่ใช่ใช่ โอเค ความดันปกติดีค่ะ อ่านั้นไปนอนพักก่อนนะคะ
ไม่
อ้อเดี๋ยวไปเอ็กซเรย์หน่อยค่ะ
จะฉีดยาอันนี้ค่ะ
จะฉีดยาเลยเหรอคะ
ใช่
เดี๋ยวไปเอ็กซเรย์ก่อนแล้วค่อย
อันนี้มันเป็นของเล่นฉีดยา
อ๋อเหรอไปไปเอ็กซเรย์กันค่ะ
โอเคค่ะ
นี่เอ็กซเรย์ตรงนี้เลยค่ะ อ่านั่งไว้นะคะ เดี๋ยวคุณหมอขอเอ็กซเรย์ท้องหน่อยนะคะ เอ็กซเรย์ท้อง ไหนดูซิ อ๋อ ตรงนี้ไงเนี่ย มาดูสิคะ มาดู เนี่ยตรงนี้มันเหมือนเป็น เหมือนกินอุดมันอุดตันตรงนี้นะคะก็เลยปวดท้องนะคะ อ่ะงั้นเดี๋ยวคุณหมอขอฉีดยาหน่อยนะคะ
แล้วมัน แล้วแล้วนะก็ขุด
อ่ะขอฉีดยาหน่อยนะคะอ่ะเอาแขนเสื้อขึ้นค่ะ
อืม
<laughs> หน้าตาดูลุ้นหน่อย โอเคฉีดเสร็จแล้วค่ะขอฉีดอีกเข็มหนึ่งนะคะ
อ้าวจะฉีดเยอะไหมคุณหมอเนี่ย
โอเคค่ะเสร็จแล้วค่ะ
ไม่จะฉีดเยอะค่ะไม่จะฉีดเยอะคุณหมอ
<laughs> อ่ะคุณอ่ะไปนอนก่อนนะคะคนไข้
คุณหมอตลกมากเลย
อ๋อคุณหมอตลกมากเลยค่ะอ่ะอ่ะไปนอนก่อนนะคะเดี๋ยวมีขนมไปให้ค่ะ
โอเคค่ะ
อ่ะไปนอนก่อนนะคะไปนอนเลยค่ะเชิญเลยนอนค่ะเป็นอะไรคะ
มันติดติดติด
อะไรติดคะ อ๋อเท้าติดเหรอคะอ่ะเดี๋ยวคุณหมอพาเดินไปนะคะอ่ะอ่ะอ๋ออ๋อจะไปได้ไหมเนี่ย ไหวไหมคะ
ไม่ไหวมันติด
มาขี่หลังคุณหมอไหมคะ
ทีหลังไม่ได้มันติด
ค่ะเหรอ อ่ะเดี๋ยวคุณหมอจะไปทำอาหาร
คุณหมอต้องมาใกล้ๆ
อ่ะเดี๋ยวคนนี้จะเป็นแม่ค้านะคะโอเคไหมโอเคไปขายของเลยค่ะ
และน่าจะเป็นคุณหมอ
น่าจะเป็นคุณหมอมั่งเหรอ
ใช่ นับเดินได้แล้ว
โอเคนับดาวไปขายของให้เจ๊กินก่อนเดี๋ยว
โอเค
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรเหรอคะ
จะทำพิซซ่าค่ะ
อ๋อนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่านับดาวจะทำอาหารเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวไปดูเลย ปึ๊บ อ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเราจะตาม พิซซ่าค่ะ
อยากกินน้ำโค้กค่ะ
โอเค
โอเคค่ะขอกินน้ำโค้กหน่อยค่ะอ่ะเปิดน้ำเลย อ่ามือออกหน่อยค่ะมือออกหน่อย ขอดูหน่อย นี่ใส่น้ำไปแล้วค่ะ อ่ะปิดพอได้แล้วค่ะพอแล้วค่ะพอแล้ว โอเค อ่ะเอาออกมาเลยค่ะค่อยๆออกมานะคะเดี๋ยวมันหกค่ะ โอเค ปึ๊บ ปิดฝาแน่นๆอ่าได้น้ำโค้กแล้วนะคะต่อไปอยากกินจากไปอยากกินเซตนี้ค่ะเซตนี้ค่ะอยากกินเซตนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะจะ
อ๋อเดี๋ยวกดต้องกดก่อนกล้องกดก่อน ทอดไก่ให้หน่อยค่ะ ทอดไก่ให้หน่อยค่ะแม่ค้ากินทอดไก่ให้หน่อย
เดี๋ยวนะจะทำพิซซ่าให้แม่กุ๊กไก่กิน
อ๋อจะทำพิซซ่าให้แม่กุ๊กไก่กินด้วย โอเคทำพิซซ่าก่อน โอ้ ค่อยๆทำก็ได้นะมาเดี๋ยวเจ๊ตักให้ อ่าชิ้นเดียวเหรอคะ
อืม
โอเคเอาไปให้แม่เลย เอาไปให้แม่ เอาวาง เอาไปให้แม่ เอาไปให้แม่
ไม่ต้องเอาช้อนเลยให้เอาเอา
พิซซ่าตกมา
พิซซ่าตก
ไปทำใหม่เลยค่ะแม่ค้า
ไม่ทำใหม่ค่ะแม่ครับ
ไม่สุก
อันนี้ทิ้งค่ะมันสกปรกแล้ว เอาใหม่เอาชิ้นใหม่ชิ้นใหม่ ตัดใหม่ตัดใหม่
จะกิน
แม่ค้าดูน่าเครียดมากเลยนะคะเนี่ย
จะกินหมดไหมเนี่ย
ไม่รู้สิ โอ้แม่ค้าใช้มือจับเลยเหรอ ลูกค้าจะกินได้ไหมเนี่ย เอาไว้ให้ใหม่สิระวังตกนะคราวเนี้ย ครั้งนี้ค่อยๆนะค่อยๆค่อยๆไปไปไปค่อยๆเดี๋ยวช้ามาก
อร่อยมากเลยค่ะ
อ่านับดาวมันเป็นไฟกับไก่เจ้เมื่อไหร่จะได้กิน ได้กินแล้วยังเอาไก่ไปทอดก่อนค่ะเอาทั้งสองชิ้นเลยไก่ไปทอด อ่ะสั่นๆด้วยสั่นๆอย่างนี้ด้วย โอเค เสร็จยังคะใส่จานหน่อยค่ะ อันนี้ใส่จานค่ะ โอเคใส่อีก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 ชิ้นเอาอีกชิ้นค่ะแม่ค้าอยากกินเยอะๆหิว เอาละ ขอบคุณค่ะอ่าเดี๋ยวขอจ่ายตังค์ก่อนนะคะทั้งหมดทั้งหมดเท่าไหร่คะ
สิบบาทต้องไปนอนจังปิดอยู่
สิบบาทต้องไปนอนยังปิดอยู่คืออะไรคะ อันนี้ค่ะสิบบาทนี่เหรียญสิบค่ะ
ขอบคุณค่ะด้วยสิ
ขอบคุณค่ะ
อ่านั้นกินแล้วนะคะ
ได้
เว้ยมันตกอ่ะแม่คะทำใหม่ได้ไหม
ได้
โอเคทำใหม่ให้หน่อยทอดใหม่เลยนะเอาชิ้นใหม่นะไม่เอาชิ้นเก่าโอเคไหม โอเคนะ เรากินชิ้นนี้เอากินชิ้นนี้
จะเอาพิซซ่า
ไม่เอาค่ะไม่อยากกินพิซซ่าอยากกินไก่ค่ะเมื่อกี้ไก่มันหล่น
โอเคไก่
กินน้ำ น้ำโค้กก่อนนะคะ
จะกินน้ำโค้กของจริงอ่ะนับดาวอ่ะ
อยากกินของจริงเหรอ อันนี้ของปลอมไม่กินเหรอ
เดี๋ยวจบคลิปแล้วเดี๋ยวซื้อให้กิน
จะกินของจริง
เดี๋ยวจบคลิปแล้วเดี๋ยวซื้อให้กิน
จะกินของ
อันนี้ไงไก่ได้ชิ้นใหม่แล้วใช่ไหมคะ
นี่มันของเก่า
จริงเหรอ อ้าวแล้วแม่ค้าไม่ทอดให้อ่ะฮะ ทำไมแม่ค้าไม่ทอดให้ทอดใหม่เลย
เราอยากเป็นคุณหมอแล้ว
อยากเป็นคุณหมอเมื่อกี้เล่นไปแล้วไงอยากเล่นอีกเหรอ โอเคนั้นเดี๋ยวทอดไก่ใหม่ให้เจ๊ก่อนเจ๊อยากกิน เอา อ่ะเดี๋ยวไปดูคุณหมอกันนะคะ เอาคุณหมอนับดาวมาแล้วจากที่อดกินไก่นะคะไก่ตกพื้น อ่ะไหนฟังหัวใจให้เจ๊หน่อย จะได้ยินเสียงไหมเนี่ย ฟังแค่นี้เหรอคะ เอาวัดไข้ด้วยวัดไข้ไข้ ได้ไหมคะ หมอน่าเครียดมากเลย ทำไมหมอน่าเครียดจัง ได้ได้หรือยังมันไม่ได้กดตรงนี้นี่มันใช้อย่างนี้ นี่ ไหนไข้ขึ้นไหม ไข้ขึ้นสูงมากเลยต้องฉีดยาหรือเปล่า ว่าต้องฉีดเลยเหรอไม่วัดความดันก่อนเหรอ อ่ะต้องทำยังไงก่อนคะ เออเออเออไม่ไม่เอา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 
อาชีพ
เอาเอาสีเขียวค่ะเอาสีเขียวเอาฉีดยาสีเขียว นี่ค่ะเตรียมฉีด ฉีดยาให้หน่อยค่ะ อ้าอ๋อยังไม่ได้ฉีดไม่ได้ฉีดไม่ได้ฉีดอ้าอ๋อยังไม่ได้ฉีดยังไม่ได้ฉีด
ไม่ไม่ฉีดก็ได้
โอ้ยฉีดก็ได้ดีเลยค่ะดีเลยค่ะ สรุปจะฉีดไหม ฉีด อ่ะต้องดูปากไหม
ค่ะค่ะ
ต้องดูปากด้วยใช่ไหม คุณหมอ อ่ะ เออ ต้องตรวจหูไหมคะ เอาตรวจหูด้วย หมอมีไฟด้วย ต้องตรวจปากไหม
ต้องตรวจค่ะอย่างนี้ ตกเลยที่ ตกหัว
อ่ะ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 
อ่ะเห็นฟัน
ฮะ
เห็นฟัน
เห็นฟันไม่ใช่เห็นฟันต้องทุบเข่าไหมต้องทุบเข่าไหมคะแม่คะ
ต้องหู
ต้องทุบเข่าด้วยเหรอ นี่นิ้วโป้งมีช่องด้วย อ่ะทุบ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  ตุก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 อีกข้างอีกข้าง ทุบทำไม
เหลือให้มันหา
แต่คุณหมอฟังหัวใจตัวเองสิ
เฮ้ย
เนี่ยคุณหมอ โอ้โอ้โอ้ ตกเลยเห็นไหม คุณหมอซุ่มซ่ามจังเลยอ่ะหนูหนูต้องเอ็กซเรย์ไหมหนูปวดท้อง ต้องเอ็กซเรย์ไหมหนูปวดท้อง
อ่า เอสเลมานี่ค่ะเลยค่ะมาอยู่ข้างหลังมาเลย
โอ้ยมันติดพัดลมนะคะติดพัดลมค่ะโอ้ยโอ้ย อ่ะไหนเอ็กซเรย์ได้ยังคะ
โอเคมันจุดอยู่ในท้องของเราอ่ะให้เราปวดท้องเลย
ไหนคะ ไหนตรงไหนคะชี้ให้ดูหน่อย
ถ้าเราเก็บของ
ตรงนี้เหรอคะคุณหมอ
ถ้ามันกินตกพื้น
ตรงนี้เหรอคะ
แล้วเรามันจะปวดท้องไก่อย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋ออันนี้ใช่ไหมคะแต่ตรงเนี้ย
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเค อันนั้นต้องไปนอนไหมคะ
ต้องไปนอนค่ะลูกค้า
ลูกค้า อันนี้ อันนี้อันนี้คนไข้นะคะไม่ใช่ลูกค้าค่ะอ่ะเดี๋ยวนอนตรงนี้นะคะทำทำอะไรต่อคะคุณหมอ ทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหมคะ ตึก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 เมื่อกี้คุณหมอฟังหัวใจตัวเอง ได้ยังคุณหมอขอลุกขึ้นหน่อยค่ะ
อะไร เอ้ยคุณหมอนั่ง คุณหมอนอนทับ
ครับ อ้าวอ้าวอ้าว ยังไง อ้าว
ให้เรา
คุณหมอ เอาคุณหมอจะวาดรูปแล้วใช่ไหมคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะอ้อหนูมีคำถามให้เพื่อนๆด้วยค่ะ หนูกินน้ำรสอะไรกอไก่รสโค้กขอไข่รสส้ม อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบายนาดาบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บอกว่ายังไง
กด subscribe ด้วยนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ